สวัสดีครับ เอฟ ซี ของช่องแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็มาพบมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็อีกเช่นเคยเอาสูตรนะครับของแอดเองเป็นสูตรแม่นะครับ ใน สามสูตรชนพิเศษคูณสองที่จะเอามาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนี่ครับ แต่ก็ต้องทำสูตรแม่ให้ครบสามสูตรก่อนถึงจะเอาสูตรนี้มารีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆนะครับ ตัวเด่น แล้วก็จับชุดเข้าหมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่างเข้าเต็มๆนะครับห้าสองสองศูนย์นะครับทีนี้สูตรแม่เหลืออีกสูตรเดียวสูตรสุดท้ายก็คือสูตรสิบหน่วยล่าง ที่ เอฟ ซี กำลังจะได้เห็น ในตอน อันไกลนี้นะครับ ตอนอื่นจะไปก็นี้ก่อนเลยจะไปรีวิวกันยาวๆ อันนี้เลย คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ชมเข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย เอฟ ซี ก็เรียบร้อยบอกกล่าวกันเรียบร้อยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือสุดของ เอฟ ซี นะครับจะได้ไม่พลาดชมในคลิปต่างๆที่แอดจะลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ก็ ภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงนะครับคอมเมนต์บอกคุยกันได้ หรือว่าโชคดีถูกไม่ถูกยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันหรือต้องการชมใบตรวจฉบับไหนคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับประมาณนี้ว่าแล้วก็มาดูกันเลย นะครับสูตรสิบหน่วยล่างนะครับ สิบหน่วยล่างเริ่มต้นเลยเนี่ยงวดวันที่ แอดขยายให้ใหญ่ๆนะ งวดแอดทำตั้งแต่งวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองหกหกนะครับ ปีหกหกนู่นเลยนะครับข้ามไปสองปีเลย อันนี้สูตรสูตรแม่เริ่มต้น แล้วก็มาออกงวด วันที่สิบเจ็ดนะครับ ออกหกหนึ่งอันนี้สิบหน่วยล่างนะ เอฟ ซี สิบหน่วยล่าง สูตรนะครับใช้หลักร้อยสามตัวครั้งที่สอง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่ แล้วก็บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ ได้เท่ากับเท่าไรแล้วก็มาบวกแปดบวกห้าบวกสี่บวกห้าตัวท้ายนะครับ อันนี้คือสูตร ที่แอด ได้ทำให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันมาดูวิธีทำเลยจะได้ไม่งงกัน เนาะ นะครับ อันนี้คือ รางวัลที่หนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัวอันนี้ ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนี่คือสูตรที่เอามาใช้ หลักร้อยเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง แล้วก็ข้ามมานี่เลขท้ายสามตัวครั้งที่สามไม่ได้ใช้ นะครับข้ามมาเลขท้ายสามตัวหลักร้อยครั้งที่สี่เนี่ยใช้หกบวกสี่ แล้วก็มาบวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่ แล้วก็บวกหกหกบวกสี่บวกหกนี่ครับ ก็ได้สิบหก สิบหกบวกแปดก็ได้ หกบวกแปดได้สิบสี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สามบวกห้าได้แปดนะครับก็ออกหกหนึ่งก็เข้าหกหลักสิบแปด นะครับประมาณนี้ นี่ครับ บอกอีกวันเดี๋ยว เอฟ ซี จะยังไม่คุ้นเคย เอฟ ซี ใหม่นะครับส่วน เอฟ ซี เก่าน่าจะรู้กันแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับใช้หลักร้อยสามตัวครั้งที่สอง คือเก้านะครับบวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่คือหก แล้วบวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่คือห้า เก้าบวกหกบวกห้าก็ยี่สิบ ก็ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกห้าได้สิบสาม สามบวกสี่ได้เจ็ดเจ็ดบวกห้าได้สิบสอง ออกศูนย์เก้าก็เข้าศูนย์ที่หลักสิบ นะครับ อันนี้คือ ที่ บอก เอฟ ซี กันทีนี้แอดก็ไม่ได้คุยยาวแล้วไปเร็วๆเลย เนี่ยแล้วก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับเนี่ยเข้ามาต่อเนื่อง จนสุดกระดาษก็พลิกไปอีกหน้านึง นะครับ ก็เข้านะครับเนี่ย เข้าต่อเนื่องนะครับเข้าต่อเนื่อง จนสุดกระดาษนะครับเต็มใบสองหน้ายังไม่ผิดเลย นะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับหน้านี้ อ่าขึ้นเริ่มหน้าแรกผิดเลยนะครับ ผิดล่างนะครับจะมาเข้าบนสามตัวเลยนะครับ เก้าหกสองเข้าบน ออกศูนย์ศูนย์นะครับผิดหนึ่งงวดแล้ว แล้วก็งวดนี้ก็เข้านะครับ กลับมาเข้า แล้วก็กลับมาเข้าอันนี้เข้าเต็มชุดเลยสามแปดสิบหน่วย นะครับ แล้วก็กลับมาเข้าหน่วย แถมออกบนสามตัวเต็มชุดอีกเหมือนเดิมเนี่ย นะครับสี่แปดสามแปดสี่สามเนี่ยเหมือนงวดเก้าหกสองเลยเนี่ยนะครับเข้าดีนะครับ ต่อมาก็เข้านะครับเข้า ต่อมาก็เข้านะครับต่อมาก็เข้า ต่อมาก็เข้าต่อมาก็เข้า สรุปยังผิดงวดเดียวนะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็มางวดนี้ก็ยังเข้า ผิดงวดที่สองงวดนี้นะครับ นะครับ แล้วก็มาเข้าแล้วก็ผิดเป็นงวดที่สามงวดนี้ นะครับ ผิดเป็นงวดที่สาม หาหาล่างเข้าบนนะครับ แล้วก็มาเข้านะครับสรุปทั้งสองปีผิดแค่สามงวดนะครับก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกแอดให้คะแนน นี่กลับมาเข้าศูนย์หกนะครับนี่ นี่ก็เข้าแปดเจ็ดก็เข้าเจ็ด งวดที่ผ่านมาออกสามห้าสอง เอฟ ซี สามห้าสอง สองศูนย์ ถูกไหมเรา สองศูนย์ สิบหน่วยล่าง เข้าที่สอง เอฟ ซี เข้าที่สอง เข้าทั้งล่างและบนเลย สอง นี่ครับ เข้าทั้งล่างและบนเลย สิบหน่วยล่างนะครับทีนี้มาดูงวดใหม่ทำให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลย นะครับออกวันที่หนึ่ง เดือนหกนะครับ อ่าหกแปด ออก ห้าห้าเก้าสามห้าสอง สองศูนย์ แล้วก็ สามสี่เก้าหนึ่งสามสี่ แล้วก็สามศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สี่ ตามนี้ ทีนี้ก็วิธีทำนะครับแบบหนึ่งนะ เอฟ ซี นี่เลยนะครับ หนึ่งบวกศูนย์บวกสี่ หนึ่งบวก ศูนย์บวก สี่ เท่ากับห้านะครับ ห้าบวกแปด สิบสาม สามบวกห้า เป็นแปด แปดบวกสี่ สิบสอง สองบวกห้า สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับ ออก อะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันที่สิบหก เดือนหก หกแปด อ่าตามนี้ อันนี้คือสิบหน่วยล่างนะ เอฟ ซี นี่คือสิบหน่วยล่าง นี่นะครับ สิบหน่วยล่าง ผลที่ได้ ที่จะออกวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ ก็คือห้าสามแปดสองเจ็ด นี่ครับ ก็อย่างที่บอกแอดชอบตัวเดียว เจ็ด ลองมาก็คือแปดนะครับ ลองมาก็สอง แต่ชอบเจ็ดตัวเดียวเน้นๆนะครับ เจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดห้าแล้วแต่ หรือว่าจะเจ็ดอย่างอื่นนะครับ เออ แต่ถ้าแอดหมายมันปั่นมือก็เจ็ดสองนี่แหละ นะครับ ประมาณนี้ เนาะ ทีนี้ ห้าสามแปดสองเจ็ดเนี่ยออกกี่งวดแล้วออกตัวไหนมากสุด ก็มาไล่เรียงกันก่อน ห้าสามแปดสองเจ็ดใช่ เจอเลยนี่ห้าสามแปดสองเจ็ด เอฟ ซี ออกห้าศูนย์เข้าห้านะครับ เข้าห้า หลักสิบ ห้าสามแปดอันนี้เจออีกแล้ว ห้าสามแปดนะครับสองเจ็ด อันนี้เข้าสองหลักสิบอีกเช่นกัน สองหลักสิบ มีไหมเอามีห้าสามแปดสองเจ็ด อันนี้เข้าสามแปดนะครับเข้าสามแปดเลย ตรงๆเลยสิบหน่วย นะครับ เอามาดูอีกมีอีกไหม สิบหน่วยล่าง นี่ครับ มีไหมนี่ห้าสามแปด สองเจ็ดนะครับ แล้วเข้าสองแปดเนี่ย มาดูพลิกหน้านั้นมีไหม ห้าสามแปดสองเจ็ด หมดนะครับ หมด นี่มาดูว่าเข้าตัวไหนมากสุดนะครับ ห้าสองห้าสามแปดสองเจ็ดแปดกับสอง นะครับ แปดกับสอง แปดกับสาม สามแปดสองสามตัวนี่แหละครับ ห้าด้วย สามแปดสอง ห้าด้วยเอาละเจ็ดไปอยู่ตรงไหนเนาะ สูตรสิบหน่วยล่างนี่ ไม่ติดเจ็ดเลยนะครับ ห้าสามสอง ประมาณนี้ นะครับ ที่จะให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน คลิปนี้เป็นคลิป สุดท้ายของสูตรแม่ ที่ จะเอามาทำ สามสูตรชนพิเศษคูณสองนะครับในคลิปถัดไป นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย นี่ก็แอดเน้นเจ็ดตัวเดียวนะครับเอากาเครื่องหมายถูกเลยดีกว่า นี่เพิ่มความมั่นใจ แอดเน้นเจ็ดตัวเดียวจะมาหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันแต่ส่วนแปดอาจารย์กุยเขาเน้นนะครับ นี่ สองแอดชอบก็เจ็ดสองสองเจ็ดแปดสองสองแปดประมาณนี้หรือเปล่าเออนะครับ ก็สุดท้ายนี้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหมุนเซียนมะขามพาโชคก็จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่า เราพ้นจากพยันตรายทั้งทั้งหลายทั้งปวงเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆนะครับขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม